ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์แห่งทวยเทพ นั่นคือเทพพระพฤหัสบดีนะครับ จะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีมังกรนะครับ ในทางภารตะเรียกว่าอาจารย์แห่งทวยเทพนะครับ เป็น อาจารย์ของเทพทั้งหลายทั้งระบบสุริยะจักรวาลเลยนะครับ จะโคจรเข้าสู่ภพ ที่สิบนะครับ อยู่กลางฟ้านะครับนะให้กับชาวลัคนาราศีเมษจะเกิดผลอย่างไรกับดวงชะตา ก่อนฟังคำพยากรณ์ก็กดถูกใจกดติดตามให้ผมกับน้องเฮงเฮงและน้องมารวยด้วยนะครับ กับผมกับน้องเฮงเฮงมารวยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับในช่วง ยี่สิบแปด กันยาถึง สี่ พฤศจิกายนนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับ นะจะมีคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่ง ระบบการ ระบบการวางแผนการงานอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นดาวแห่งกับความสำเร็จความร่ำรวยนะครับ โคจรอยู่ในมุมนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษต้องบอกว่า จะมีการจัดลำดับนะในเรื่องของการงานที่ดีมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะทบทวนงานวางแผนงานจัดระเบียบตนเองเกี่ยวกับงานได้ดีมากขึ้น นะท่านใดนะที่ทำงานประจำเนี่ย ก็จะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะโดยอาจจะเป็นลักษณะของการ ทำงานที่มีระเบียบแบบแผนมากขึ้นนะครับ หรือเป็นช่วงที่จัดระบบงานนะครับต่างๆได้ดี จัดลำดับความสำคัญต่างๆได้ดี หรือว่าเป็นเป็นช่วงที่คุณนั่นแหละนะจะมีการจัดลำดับความสำคัญก่อนหน้าก่อนหลังของงานได้ดีมากขึ้นนะครับ รวมถึงวางแผนการการทำงานต่างๆ ได้เป็นขั้นเป็นตอนได้ดีมากขึ้น เป็นช่วงที่ดีในการจัดระบบงานใหม่ หรือมีมุมมองในการก่องานก่อกิจกรรมของตัวเองใหม่ๆ เช่นเคยมองมันลบๆ หรือ ใช้โปรเซสนี้ใช้วิธีการนี้นะครับในการดำเนินงานคุณจะมีการเปลี่ยนระบบ นะครับจัดจัดการมันใหม่ จัดระเบียบงานของคุณใหม่ เหมาะที่จะปรับปรุงออฟฟิศปรับปรุงสำนักงานสำหรับท่านใดที่ทำงานส่วนตัวนะ นะครับ แล้วก็วางแผนงานวางแผนเป้าหมายการขยายงานต่างๆนะครับ บางท่านจะมีจุดเริ่มต้นจุดตั้งต้นในการเซตระบบงานใหม่ๆ เป็นจังหวะที่จะได้โอกาสจากผู้ใหญ่สำหรับงานประจำหรือว่าเป็นจังหวะที่คุณจะได้ มีการพัฒนางานมากขึ้นนะครับ หรือเป็นลักษณะที่ว่าคุณจะมีการ เจาะ นะครับ เจาะไปที่งานแบ่งงานนะครับ มากขึ้น คือเป็นลักษณะของโฟกัสมันมากขึ้น เป็นจังหวะที่งานแต่ละชิ้นแต่ละอันหรือหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณได้เข้ามานะครับ ตรงนี้คุณจะจัดการมันได้ดี นะครับโดยมีระเบียบแบบแผนมากขึ้นแต่ช่วงนี้เนี่ยมันท่านใดที่ตกงานเนี่ยรีบหางานนะครับได้งานอะไรก็เอาไปเลยนะครับนะมีโอกาสได้งานในช่วงหนึ่งเดือนนับจากนี้ยี่สิบแปดกันยาถึงแปดพฤศจิกาเป็นจังหวะที่ถ้าไม่ได้งานเนี่ยมันแปลว่าถ้าก่อกิจกรรมของตนเองนะครับก็จะมีมุมที่สำเร็จแต่อย่าไปลงทุนเยอะนะครับใช้ปัญญาในการสร้างงานสร้างจากองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆสร้างจากศูนย์นะครับใช้ความสามารถหรือความถนัดที่มี นะครับเล็กๆน้อยๆเอาแบบง่ายๆนะครับคุณจะเชื่อมจูนกับพลังงานของจักรวาลของอาจารย์แห่งทวยเทพได้นะครับกำลังแห่งสติปัญญากำลังของอาจารย์แห่งทวยเทพจะอำนวยผลอำนวยโชคเกี่ยวกับงานของคุณแน่นอน การทบทวนการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานนะครับมันแปลว่ามีการเปลี่ยนถ้ามีการเปลี่ยนแปลงออฟฟิศเปลี่ยนจ็อบ หรือเปลี่ยนกระบวนการเนี่ยนะครับจะดีมากใช้กระบวนการแบบเดิมไม่ได้แล้วต้องมีการปฏิวัติ นะเปลี่ยนรูปแบบนะครับนะหรือทบทวนงานบางอย่างของคุณแล้วไปแก้ไข นี่คือภาษาดาวที่ผมแปลให้ท่านชาวลัคนาราศีเมษนะครับสิ่งต่างๆเกี่ยวกับงานจะมีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ต่อยอดจะดีมาก หรือทบทวนการดำเนินงานของคุณนะครับให้ดี ด้วยอีกมุมของดวงดาวเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยท่านใดที่ทำงานด้านการวางแผน ทำงานด้านที่เป็นระบบหน่อยเนี่ยนะครับจะจะมีการเซตตัวได้ดีด้วยนะครับในช่วงนี้อีกมุมหนึ่งนั้นนะครับ ถ้าใดเป็นนักค้านักขายในช่วงนี้นะครับ ก็ยังจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นนะครับแต่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย เหมาะปรับปรุงงานในช่วงนี้ นะ เทสติปัญญาไปที่งานได้เลยนะเทสติปัญญาเทความคิด นะเทสิ่งที่อยากทำ นะครับนะเอาสิ่งที่อยากทำจริงๆแล้วก็เอาใจไปวางไว้ไปโฟกัสนะครับสร้างเลนแห่งปัญญานะครับให้จิตใจคุณนะโฟกัสให้มากนะครับนะอำนวยโชคการปรับจูนขึ้นพลังงานกับอาจารย์แห่งทวยเทพนะครับคุณจะได้รับความสำเร็จต่างๆทางการงานเข้ามาในระยะยาวต่อไปแน่นอนนะครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะแต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษมันแปลว่าจะมีงานมากขึ้นมีงานหนักขึ้นหรือมีเรื่องอึดอัดเรื่องงานนะครับบางท่านที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจบ้างกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานกับคนใกล้ตัว นะครับกับเป็นเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่าก็ได้หรือว่าเป็นคนใกล้ตัวที่อาวุโสกว่าหรือว่าเป็นคนใกล้ชิดนั่นแหละไม่อาวุโสกว่าก็ได้นะครับเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาจะมีการขัดแย้งทะเลาะห่างเหินความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวก็ได้ในช่วงนี้มีเหตุการณ์ให้ปะทะได้สูง นะครับมีคนมาก้าวก่ายในชีวิตการงานเรื่องราวส่วนตัวของคุณ นะครับมันแปลว่าคุณจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมีงานงานเพิ่มมีงานใหญ่เข้ามาหรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับภาระหน้าที่บางอย่างที่จะก่อเกิดความท้าทายให้กับความคิดและสติปัญญาหรือหน้าที่การงานของคุณ มีงานยากที่คุณให้ได้ทำหรือมีงานที่คุณไม่ถนัดเนี่ย ได้ทำมีคน มีคนมาแบบเลื่อยเก้าอี้ด้วยนะ ในดวงดาวบอกว่าอาจจะมีคนมาเลื่อยเก้าอี้หรือว่ามีคนแบบ คิดไม่ดีในใน เกี่ยวกับคุณอะนะครับนะในดวงดาวเนี่ยนะเนี่ยเป็นลักษณะนั้นนะครับช่วงนี้ให้ระวังนิติกรรมเกี่ยวกับการขีดการเขียนการเซ็นการพิมพ์การจัดเก็บเอกสารเช่นเอกสารผิดพลาดเอกสารพิมพ์ผิดเอกสารทำแล้วมันได้ทำซ้ำมีงานบางงานที่ทำแล้วได้ทำซ้ำเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะนั้นแล้วเนี่ยด้วยกำลังแห่งเทพชีโวที่เข้ามาตรงนี้พยายาม นะจูนพลังงานกับ เทพอาจารย์แห่งทวยเทพให้ได้นะครับเข้าไปจัดระเบียบงานใหม่ เข้าไปจัดลำดับกระบวนการในการคิดในการสร้างองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวกับงานคุณจะเกิดสิ่งที่ดีดาวสุภเคราะห์อย่างเทพอาจารย์แห่งทวยเทพอยู่ในมุมนี้จะเกิดสิ่งที่ดีในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆโดยเฉพาะเรื่องงานแน่นอนนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นจังหวะที่ดาวหลายดวงอยู่ในเรือนคู่ธาตุกับคุณนะครับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีเรื่องอึดอัดใจมากเป็นพิเศษในช่วงนี้หรือว่าเรื่องต่างๆที่มันเป็นเชิงลบจะปะทะจิตใจคุณได้ง่ายจะเข้ามาสู่อายตนะคุณได้ง่ายคุณอย่าหลงไหลไปกับสิ่งที่มันมากระทบกับตาคุณกับหูคุณกับจมูกกับปากกับใจกับ สัมผัสคุณนะครับในช่วงนี้ มันจะเข้าไปในมุมลบๆได้ง่ายพยายามปรับเปลี่ยนอารมณ์เอาอารมณ์ไปโฟกัสในสิ่งต่างๆอย่าโฟกัสในสิ่งที่ตกกระทบทางจิตทางตาทางหูจมูกอย่างอายตนะคุณเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอย่าให้มันกระทบมาแล้วกระเทือนเข้าไปถึงจิตใจคุณ คุณอย่าไปเสพอารมณ์ในสิ่งตรงนั้นนะครับตรงนี้ช่วงนี้เนี่ย ให้สร้างพลังงานบางอย่างเพื่อจูนกับเทพชีโวนะครับหรืออาจารย์แห่งทวยเทพให้ได้โดยการ ใฝ่หาสิ่งบวก เอาตาไปดูสิ่งบวกนะเพราะว่า พลังงานตรงนี้ <laughs> มันมีโอกาสที่กระตุ้นให้คุณเจอสิ่งลบได้มากนะครับในช่วงนี้คือมากกว่าปกติอะนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยพยายามจูนของตัวเองนะครับโดยเฉพาะไปโฟกัสเรื่องงานแล้วก็เอา พลังงานตัวเองเนี่ยนะครับโฟกัสไปกับงานกับความรับผิดชอบต่างๆแล้วก็มุมมองบวกๆ พูดสิ่งบวกๆนะครับเพราะว่าสื่อลบๆอะไรต่างๆจะเข้ามาสู่ตัวคุณได้ง่ายในช่วงที่ ดาวอังคารดาวราหูดาวเสาร์อยู่ในมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจถ้าถ้าเกิดคดีความหรือจะทะเลาะกับใครหรือจะถูกต้มตุ๋นหลอกลวง นะครับหรือวิวาทะกับใครในช่วงนี้ก็จะถูกจ้องจับผิดอะไรต่างๆหรือเลื่อยเก้าอี้ต่างๆก็จะเจอเจอในช่วงนี้ได้นะครับชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระวังอย่างนี้นะครับแต่ดวงอ่ะทำอะไรต่างๆทางการงานยังมีจะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนนะครับลองมองให้ดีว่าจะมีคนเข้ามาช่วยหรือไม่ฉะนั้นจะมีคนมาให้คำปรึกษาที่ดีอย่าไปมองโลกลบเกินไป ช่วงนี้ระวังการปะทะให้มาก แล้วก็ชาวเมษเนี่ยมีโอกาสมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับงาน หรือโปรเจกต์ใหม่หรือว่า เกี่ยวกับ คนในครอบครัวนะครับรวมไปถึงว่านะครับท่านใดที่ รอจัดการเกี่ยวกับมรดกหรือรอจัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์มันจะมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะครับหรือได้ที่นอนใหม่ก็ได้ได้กลับบ้านเก่าไปที่เก่าหรือมีคนเก่าๆติดต่อเข้ามาญาติพี่น้องที่ห่างหายไปนานได้ติดต่อมีโอกาสตรงนี้ ในเรื่องของการเงินนะครับการเงินก็มีโอกาสที่ดีการหมุนในสภาพที่ว่ามีให้จ่ายนั้นเกิดขึ้นอยู่นะครับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับนะแต่ว่าจะมีเข้ามาให้ได้จ่ายนะครับบางท่านจะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้พิเศษมากขึ้นนะครับนะนี่คือดวงชะตาของคุณนะครับฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงนี้นะครับในด้านของความรัก นะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบ มีเรื่องจุกจิกได้ นะครับบางทีเนี่ยมีตัวเลือกเข้ามานะครับเกิดขึ้นเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมด้วย นะจังหวะดวงดาวเนี่ยนะครับดาวพฤหัสนะครับกับดาวศุกร์นะครับทำมุมเป็นสี่ด้วยนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายใหม่ๆนะครับอาจจะ มีเรื่องจุกจิกใจกับคนรักสำหรับคนมีคู่ นะครับมันแปลว่าคุณจะเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามหรือว่าจะได้เงินจากเพศตรงข้ามมันแปลว่ามีเพศตรงข้ามมาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองคุณจะโฟกัสไปเรื่องเงินกับคู่ครองของคุณมากขึ้นด้วยก็ได้ หรือคุณกับคู่จะโฟกัสไปเรื่องงานเรื่องเงินร่วมกันหรือท่านใดที่มีหุ้นส่วนทางการงานจะโฟกัสไปร่วมกันมากขึ้นช่วงนี้ อาจจะแปลว่าท่านใดที่มีหุ้นส่วนเนี่ยจะมีเรื่องคุยกันผลประโยชน์ในเรื่องของเงินเงินทองทองมากขึ้นนะครับนะในดวงดาวท่านใดอาจจะอาจจะแปลว่าบางคนบางท่านบางท่านที่โสดเนี่ยมีมีโอกาสมีคนเข้ามานะครับแต่ประมาณไปปลายตุลาเนี่ยคุณระวังการปะทะ มีเหตุการณ์ให้เตะนู่นชนนี่ของแรมทิ่มตำเอาง่ายๆคือช่วงพฤหัสอยู่ตรงเนี้ย มันยังมีมุมที่ ดาวร้ายอย่างอังคารทั้ง เสาร์ทั้งราหูเนี่ยมันทำมุมร้ายด้วยนะครับก็ต้องระวังตรงนี้นะครับในเรื่องของการปะทะอุบัติเหตุ ผ่าเจาะหรือเป็นลักษณะถ้ามีแผนทำฟันฉีดยาอะไรต่างๆก็แก้เคล็ดดวงชะตานะนะครับนะแล้วก็ขับรถขับลาก็เบาๆหน่อยแล้วก็อารมณ์จะร้อนมากแล้วก็ คุณจะได้เดินทางด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับระวังสายตาปากฟันนะครับ ลำไส้อาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นกับคุณได้ท้องเสียอะไรลักษณะนี้นะครับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับผมกับน้อง มารวยที่นอนอยู่ข้างหลังด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็ขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ